อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ คณิตศาสตร์ ปสอง เล่มสอง บทที่ เจ็ด เวลา เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขค่ะ ให้เราอ่านเวลาจากนาฬิกานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการอ่านเวลานะคะ นาฬิกาที่เป็นตัวเลขก็จะประกอบไปด้วย ตัวเลข เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็ตัวเลขนะคะ เครื่องหมายทวิภาคจะอยู่ระหว่างช่วงเวลาที่เป็นชั่วโมงและนาทีค่ะ ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายทวิภาคจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง ฝั่งขวาของเครื่องหมายทวิภาคจะบอกเวลาเป็นนาที อย่างข้อตัวอย่างนี้นะคะ เขียน หนึ่ง แล้วก็เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ อ่านได้ว่าเวลา หนึ่งนาฬิกาค่ะ ทีนี้เรามาดูในข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีเลขห้า เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข สามสิบ นะคะ ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายทวิภาคบอกเวลาเป็นชั่วโมง ฝั่งขวาของเครื่องหมายทวิภาคบอกเวลาเป็นนาที แสดงว่าข้อนี้สามารถอ่านเวลาได้ว่า ห้านาฬิกา สามสิบ นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะก็จะเป็นเลข สิบสอง เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็ ศูนย์ห้า จะอ่านเวลาได้ว่า สิบสองนาฬิกา ห้านาทีค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ จะมีเป็นเลข สิบแปด เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข สี่สิบห้า ค่ะ อ่านได้ว่า สิบแปดนาฬิกา สี่สิบห้า นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เลขศูนย์ สองตัว เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข ยี่สิบ นะคะ อ่านได้ว่า ศูนย์นาฬิกา ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ยี่สิบเอ็ด เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข สิบห้า ค่ะ อ่านเวลาได้ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้า นาทีค่ะ ต่อไปไปดูกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ ในหน้าถัดไปนะคะ ให้เราเขียนแสดงเวลาลงในนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขค่ะ ก็จะบอกเวลามานะคะ แล้วก็ให้เราเขียนเป็นตัวเลขลงไปในนาฬิกาที่แสดงแบบตัวเลขค่ะ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้มาว่า แปดนาฬิกาสิบห้านาที เราสามารถเขียนได้ว่า แปด เครื่องหมายทวิภาคซึ่งเขียนมาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเลขที่เป็นนาทีคือ สิบห้า หรือใครจะเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใครจะเขียนว่า ศูนย์แปด เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข สิบห้า แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สิบสองนาฬิกาสิบนาที สามารถเขียนบอกเวลาโดยใช้ตัวเลขได้ว่า สิบสอง เครื่องหมายทวิภาค และก็เลขสิบค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที สามารถเขียนบอกเวลาได้ว่า ยี่สิบสอง แล้วก็นาทีเป็นเลขตัวเดียวนะคะ ให้เติมเลขศูนย์ไปข้างหน้าเลขห้าค่ะ ก็จะได้ว่า ยี่สิบสอง เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็ศูนย์ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ยี่สิบนาฬิกา ไม่มีนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนบอกเวลาโดยเป็นตัวเลขก็จะเป็น ยี่สิบ เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เป็นเลขศูนย์สองตัวแบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาที สามารถเขียนบอกเวลาได้ว่า หนึ่ง เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข ห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ หรือจะเขียนเป็น ศูนย์หนึ่ง เครื่องหมายทวิภาค แล้วก็เลข ห้าสิบห้า แบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปไปดูกันในหน้าถัดไปได้เลยค่ะ หน้าถัดไปนี้นะคะ ก็จะเป็นการโยงเส้นจับคู่เวลาค่ะ ดูกันในข้อแรกนะคะ ข้อแรกค่ะ เข็มสั้น อยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะตรงกับเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะตรงกับเวลา สามนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ ทีนี้ตัวเลือกของเราก็จะมีแค่เวลากลางวันนะคะ ก็คือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองค่ะ เราก็โยงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เข็มสั้นอยู่ระหว่าง อ่า เลยเลขหกมาเล็กน้อยค่ะ เข็มยาวชี้ที่เลขสอง ถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะตรงกับเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีค่ะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะเป็น สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ แต่ว่าตัวเลือกที่เรามีก็จะเป็นเวลากลางวันค่ะ ก็คือ หกนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองค่ะ เราก็โยงมาเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้า เข็มยาวชี้ที่เลขสี่ ถ้าเป็นเวลากลางวันตรงกับเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะตรงกับเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีแต่เวลากลางคืนค่ะ เราก็โยงเส้นไปเลยค่ะ คือเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อกันในข้อที่สี่ ห้า หก นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่ง ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ จะตรงกับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนจะตรงกับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีนั่นเองค่ะ ในที่นี้ตัวเลือกจะมีแค่เวลากลางคืนคือ ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที เราก็โยงเส้นไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสอง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ จะตรงกับเวลา สิบสี่นาฬิกา แต่ถ้ากลางคืนจะตรงกับเวลา สองนาฬิกานั่นเองค่ะ ในที่นี้ก็จะมีตัวเลือกเวลาให้เป็นเวลากลางคืนนะคะ ก็คือ สองนาฬิกาค่ะ เราก็โยงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด เข็มยาวชี้ที่เลขเจ็ด ถ้าเป็นเวลากลางวันจะตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนจะตรงกับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ในที่นี้มีตัวเลือกเวลาแค่เฉพาะเวลากลางคืนค่ะ เราก็โยงไปที่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในการเขียนบอกเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ